ซีฮอร์ส เฟอร์รี่ ลุยโปรเจกต์ขนส่งความมั่งคั่ง อี อี ซี สงขลา ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบ นาที ข้อมูลจากการขอจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจใหม่จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมที่ผ่านมาพบว่าพื้นที่เขตระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้มีจำนวนขอจดทะเบียนทำธุรกิจใหม่ หกร้อยสี่สิบสี่ ราย คิดเป็นมูลค่าเงินลงทุนถึง เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ทำให้พื้นที่ เอส อี ซี มีธุรกิจคงอยู่สูงถึง สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ราย มูลค่าเงินลงทุนรวมกันถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ขณะที่ในพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ก็มีธุรกิจเกิดใหม่ในช่วงเดียวกันจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ราย มูลค่าเงินลงทุนรวมกัน สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท และทำให้ อี อี ซี มีธุรกิจคงอยู่จำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด ราย ทุนจดทะเบียนรวมกัน หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท มูลค่าทางธุรกิจที่เกิดขึ้นในพื้นที่พิเศษทั้งสองแห่งนี้ได้ชี้ให้เห็นการขับเคลื่อนทางธุรกิจที่เกิดขึ้นตลอดเวลา และหากนำความมั่งคั่งของสองพื้นที่มารวมกัน จะเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจในภาพรวมที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง โครงการเรือเฟอร์รี่ข้ามอ่าวระหว่างท่าเทียบเรือจุกเสม็ดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี กับท่าเทียบเรือสวัสดิ์จังหวัดสงขลาจึงเกิดขึ้น วิทยายาม่วงอธิบดีกรมเจ้าท่าได้เปิดเผยว่าตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมต้องการเพิ่มทางเลือกในการขนส่งสินค้าและการเดินทางของประชาชนเพื่อแก้ปัญหาการจราจรทางบกติดขัดซึ่งกรมเจ้าท่าผลักดันเส้นทางการเดินเรือเชื่อมภูมิภาคเพื่อตอบสนองนโยบายดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง โดยขณะนี้อยู่ระหว่างทดลองเดินเรือในเส้นทางเชื่อมทะเลใต้และพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เป็นเส้นทางแรกของไทย คือท่าเทียบเรือจุกเสม็ด ท่าเทียบเรือสวัสดิ์จังหวัดสงขลา ซึ่งมีบริษัทเอกชน ซีฮอร์ส เฟอร์รี่ จำกัด ตอบรับเดินเรือในเส้นทางดังกล่าว โดยมีเป้าหมายเพื่อขนส่งสินค้าข้ามภูมิภาค ใช้เส้นทางประตูการค้าและการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามปัจจุบันได้นำเรือเข้ามาทดสอบเดินทะเลแล้ว ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเดินเรือจากท่าเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีไปยังท่าเรือสวัสดิ์จังหวัดสงขลาจริง ใช้ระยะทางประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ไมล์ทะเล ใช้ความเร็วมัธยัสถ์ที่ สิบเจ็ด นอต เข็มการเดินเรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศา เดินทางจากปากร่องน้ำสงขลาเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบ นาที และลอยลำรอรับการนำร่องเพื่อทดสอบการนำเรือเข้าเทียบท่า ตอนนี้กรมเจ้าท่าอยู่ในขั้นตอนสรุปผลการทดสอบการเดินเรือดังกล่าวและดูเรื่องระบบความปลอดภัยการเข้าเทียบท่าก่อนจะให้เอกชนเปิดการเดินเรือบริการประชาชนแต่จากการประเมินในตอนนี้เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาติดขัดเส้นทางเดินเรือสายนี้จะให้บริการและเปิดทางเลือกใหม่ในการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยว สืบจากข่าวรายงาน